ตอนนี้พระกำลังมาเนาะพี่น้องเนะาะพระกำลังเดินทางมากตอนนี้พระกำพาระกำลังมาเนาะครับเนะาะกำลังเตรียมตัวใส่บาตรตอนนี้กำลังใส่าบาตรใช่คุณรว่าเือคิดอะไรคุณดูเห็นหลายคนแล้วนะ วารักนานฝากสงใจเริ่มรักมัานเลยแค่การใช้หงส์ให ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับทุกท่านวันนี้นก็ถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับที่ทางพี่น้องในหมู่บ้านอิตรปวัน,นของชาวบ้าพวกเรานะครับได้กิจกรรมนะครับลุงพี่ตัวตรงคอถือเป็นวันสำคัญดีนะครับการเลือดเลออาเลยสองตัวก็ได้เลย ครับก็เป็นการเริ่มต้นนะครับในปีพุทธศักราชนี้นะครับมีุรื่องอาจจองมาล้อมทบขึ้นไปนะครับปีนี้เป็นปีเกษตรนะครับปูเล็กอูเล็กนะครับดังนั้นก็น้องนะครับวันนี้มาทขบุญกันอย่างทัฒน์นะครับเราเองเราก็มีความเพิ่มพิเิษดีดีขยันยิ่งที่ได้ร่วมกันทำยุ่นะครับอุปกรณ์ทั้งที่ใหญ่ในวันนี้เพื่ ดังนั้นก็นะครับตอนนี้นะครับตอนนีนะครับจที่่ประมาณั้นนะครับนะครับลังจากที่รับสุขแ เสร็จสิ้นการใช้